สวัสดีเช้านี้นะครับ ศุกร์ที่สิบตุลาคมวันนี้เราจะมา เรียนรู้แล้วก็ดู การเก็บ ผักขยงจากท่านอาจารย์พรนะครับผม
นี่เวลาไปปลูกเขาก็จะเอาตรงนี้ไปแช่เสียบลงที่ดินมันมีรากแขนงอยู่นี่
อ่า อืม
ปลูกใส่น้ำนิดนึงใส่ปุ๋ยคอกลงไปหน่อยวิธีการปลูกผักขยง
แล้วก็ท่อนี้ทำไงครับท่านอาจารย์
ท่อนี้ก็เทปูนด้านล่าง
ครับ
ใส่ท่อน้ำทิ้งไว้เวลาจะ เผื่อเราอยากมีการเปลี่ยนน้ำเราใส่ดินใส่ดินลงไปแล้วปุ๋ยคอกลงไป ให้แฉะๆสักนิดนึงแล้วก็นำผักขยงไปปลูกเลย
หมายความว่าเอารากมันเสียบเลยใช่ไหมครับ
อ่าเสียบเลยก็นอนลงไปที่ดินน่ะนอนลงไปตามดินแล้วก็จะค่อยแตกลามไปเรื่อยมันปลูกง่ายอ่ะเนี่ย
อ่า
ผักขยงใส่ต้มปลาใส่กับข้าวหอมอร่อย
อันนี้ลูกค้าสั่งนะครับเราก็จะ เก็บให้พร้อมทานด้วยแล้วก็นำโคนมันเนาะ
เอาไปเสียบทั้งยอดทั้งโคนได้หมด
เอาได้หมด
ยอดไปแกงก็ได้
นั่นแหละนี่นะครับก็เด็ดเอาง่ายๆอย่างนี้งามมากนะครับ มันจะมีน้ำอยู่แฉะๆนะครับ
น้ำก็จะใสเนี่ยอันนี้มีรากออกเวลาเขานอนมาเงี้ยเรา
นั่นแหละ ใส่
ให้เขาเอาไปปลูกตรงบริเวณที่เป็นราก ที่มันจะมีผักผักพายน้อยอยู่ด้วย
เนี่ยผักพายด้วย
สลับกันไปมันก็ปลูกได้
อย่างงามนะครับผักกระแยงดอกสีม่วง
นี่เริ่มแก่เริ่มออกดอก
เออ แต่ก็ทานได้นะครับผมอร่อย โอเคนะครับ ท่านไหนที่ปลูกก็นำคลิปนี้ไปลองปลูกดูนะครับผม ปลูกในวงบ่อวงท่อนะครับ
ในปอกท่อง่ายๆเอาน้ำใส่
อ่า
เอาเก็บกินได้ตลอด
อืม ตลอดทั้งปี นะครับดูแลดีๆดินขี้วัวขี้ควายก็ น้ำใส่อย่างนี้นะครับ
ใส่ปุ๋ยคอกมูลวัวลงไป
อ่า นี่นะครับผมอย่างงาม โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ